มันชอบชิงความเป็น อายันอักครับ
ครับ
มันชอบมีความแบบ เขาชอบมีความแบบชิงแบบอายันอักแบบบอกผมว่าอ่ะผมยอมคุณผมยอมให้เป็นอักอายันแต่พอเข้าซีนไปปุ๊บเนี่ย ชอบมีอะไรเซอร์ไพรส์ผมตลอด
จริงๆผมก็เล่นตาม character ที่ผมแบบที่ผม
ไอ้ปะทอง
<laughs> จริงๆผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะผมยอมเขาแหละผมได้หมดแต่ว่าดันเล่นออกมาแล้วมันเป็นอย่างนั้นแค่นั้นเอง
ไอ้ปะทองไอ้ปะทองอย่าพูดว่ายอมถ้านายไม่ได้ยอม
อ๋อ
โอ้
มัน สามเดือนใช่ไหมหลังจาก on แล้วก็ถ่ายจริงๆเราอยู่กับตัวละครกับซีรีส์เรื่องนี้มาก็เกือบปีแล้วแบบ
ใช่ครับ ครับ
แล้วเหมือนวันนี้ก็ได้ส่งตัวละครกลับไปในนิยายของเขาเนาะครับผมก็รู้สึกแบบเออรู้สึกดีครับที่เราได้มีส่วนร่วมในซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ใช่ ผมดีใจกับ ทุกตัวละครเลยครับที่วันนี้มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นที่เราจะได้ส่งพวกเขากลับเข้าไปสู่โลกของนิยายมันเหมือนกับ เขาเรียกอะไรเป็นการสร้างความทรงจำ
ครับ
ครั้งสุดท้ายของพวกเรากับทุกคนที่จะส่งตัวละครกลับไปครับมันก็ค่อนข้างจะ ทัชนิดนึงครับ
อ่ะฮึบก่อนฮึบ
เฮ้ยไม่ผมไม่นี่แล้ว
ฮึบ <laughs> เกินความคาดหมาย
ใช่ครับ
<laughs> ครับผมใช่จริงๆเราในฐานะนักแสดงเราทำการแสดงไปเนี่ยเรา แค่อยากให้ทุกคนเชื่อในสิ่งที่เราจะสื่อสารออกไป อยากให้ทุกคนแบบเข้าใจความหมายในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อจริงๆแค่นั้นก็ มากเพียงพอแล้วที่แบบ
ครับ
ในฐานะที่เราเป็นคนทำงานครับใช่แต่พอทุกคนแบบตอบรับอย่างโอ้โหดีดีขึ้นมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบเออมันก็ fulfill แบบขึ้นไปอีกครับผม
ใช่ช่วงนี้เฟิร์สรู้สึกเฟิร์สจมกับ Twitter เป็นเวลานานมากต่อหนึ่งวันครับเพราะว่าเฟิร์สเข้าไปส่องทุกคนที่พูดถึงพวกเราแล้วก็พูดถึงตัวซีรีส์รู้สึกว่ายิ่งอ่านแล้วเรายิ่ง อินไปกับการที่เราเล่นมันเหมือนกับว่าทุกคนเห็นถึงความพยายามของพวกเราเข้าใจถึงตัวละครที่พวกเราต้องการจะสื่อมันทำให้เรารู้สึกว่า
ครับ
อยากขอบคุณ
อืม
ที่ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ซีรีส์ของพวกเรามันมาถึงจุดนี้ได้ครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
อยากขอบคุณทุกคนแล้วก็ทุกการสนับสนุนที่ทำให้มาถึงจุดนี้ค่ะ แล้วมันเป็นกำลังใจที่ดีของนักแสดงทุกคนและทีมงานทุกคนมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ครับก็ รู้สึกใจหายเหมือนกันครับว่าครั้งนี้เหมือนเป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับก็ คือจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้แต่พอแบบผ่านมาจริงๆมันรู้สึกว่ามันเร็วมากไงครับแล้วผมก็รู้สึกขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่เหมือน ให้ความสำคัญแล้วก็รู้สึกชอบทุกตัวละครแล้วก็ชอบเรื่องราวของคาธผมก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
อืม ค่ะ
ก็ดีใจครับที่ว่าจริงๆก็คือ ตั้งแต่แรกก็นั่งดูแท็กทวิตเตอร์ดูกระแสมาตลอดแล้วยิ่งดูแล้วเหมือน ซีรีส์ก็ยิ่งมีคนรู้จักมากขึ้น มีคนเข้ามาดูเยอะขึ้น แล้วก็ทุกคนก็รักทุกตัวละครเลย ครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
อันนี้รู้สึกดีใจมากค่ะ ถ้าทุกคนได้ รับ สิ่งที่เราอยากจะสื่อออกไปนะคะ ก็รู้สึก ดีใจค่ะ แล้วก็ มันเป็นอะไรที่ประทับใจมากๆที่ทุกคนรักตัวละครของเรา แล้วก็รักสิ่งที่เราสื่อออกไป ทุกคนสามารถตีความหมายที่เราสื่อออกไปได้หมด มันเป็นอะไรที่พวกเราประทับใจแล้วก็ซาบซึ้งใจมากๆ
ในเรื่องของสิทธิความเท่าเทียมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
อ่ะมาค่ะ
อันนี้โอหลุยเข้ากลาง
เครียดทำไมดูเครียด
พอสองคนนี้เข้ามาแล้วเนี่ย มันก็จะไม่ธรรมดาอีกต่อไป
ยังไงวะ สิทธิการกระเทียมของเขานี่คือยังไง
เท่าเทียมมันดูเครียดไงตอนนี้บรรยากาศมันแบบเอ๊ะมันจะดูดราม่ามันจบทำไมมันต้องเศร้ามันต้องมีความสุขด้วยกันสิ
เอาพวกเรามากลางดีกว่า
ใช่
ยังไงเรื่องสิทธิความเท่าเทียมมันเป็นยังไงเพื่อน
ก็จะบอกว่า EP ที่ผ่านมา EP 11 นี่ต้องบอกว่ามันถึงจุดพีคของเรื่องเลย
ครับ
อย่างที่ตัวละครผมตัวละครถั่วพูเป็นตัวละครที่ยืนสายกลางมาตลอดเลย
ใช่
ใช่และ EP 11 เนี่ยเป็น EP ที่เขาแสดงจุดยืนของเขาว่าเขาเนี่ย จะเลือกฝั่งแล้วนะเขาไม่สนใครทั้งสิ้นเลยว่าจะเป็นยังไงขอแค่ความถูกต้อง
ใช่
แล้วก็เพื่อให้เรื่องนี้มันจบเขาก็คือถือว่าตัวเองเนี่ยยอมเป็นผู้เสียสละ ที่ทำให้เรื่องนี้มันจบ
ใช่
แต่ว่ามันจะจบแบบไหนมันจะจบยังไงเนี่ยเดี๋ยวรอดูพร้อมกันครับ
ใช่เพราะว่าพวกเราก็ยังไม่ดูเลย
ใช่ก็ยังไม่รู้เรื่อง
ดูพร้อมกัน
ใช่
ครับ
แอบเสียใจไหม
อะไรนะ
ที่เขาเสียสละอย่างเงี้ยเราก็แอบเป็นห่วงอยู่นะ
น้อยๆครับ ไม่มาก
น้อยคืออะไรอ่ะ
อาจจะน้อยๆครับไม่มากขนาดนั้น
อย่าปากแข็งได้ไหมนายบรูซเวย์น ผมรู้สึกว่าหลังกล้องมันจะเป็นทะเลาะกันดีตีกันตายครับ
ครับ
หน้ากล้องก็ทะเลาะกันดีตีกันตายเหมือนกันครับ
ครับจริงๆอย่างที่บอกครับมันเป็นคอนเทนต์เฉยๆครับทะเลาะกันเป็นคอนเทนต์ครับเดี๋ยวไม่มีสีสันครับผม
เป็นเพื่อนกันมานานมันจะเนิ่มๆกันไปเรื่อยๆมันก็
ครับ
เฮ้ยฉันเบื่อนายแล้วว่ะเพื่อนงั้นเราลองทะเลาะกันดูหน่อย
ครับใช่ก็สนุกดีครับ
หรอ
ครับผม
แต่หลายคนก็ฟินนะฉากแบบว่ามุ้งมิ้งกันบนเตียงอะไรยังไงอะเราอะ
จักรจีดีครับ ครับผม
มันชอบชิงความเป็น อายันอักครับ
ครับ
มันชอบมีความแบบ
เขาไม่ให้เป็นอักอายัน
เขาชอบมีความแบบชิงแบบอายันอักแบบบอกผมว่าอ่ะผมยอมคุณผมยอมให้เป็นอักอายันแต่พอเข้าซีนไปปุ๊บเนี่ย
เปลี่ยนโพด้วย
ชอบมีอะไรเซอร์ไพรส์ผมตลอด
จริงๆผมก็เล่นตาม character ที่ผมแบบที่ผม
ไอ้ปะทอง
จริงๆผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะผมยอมเขาแหละผมได้หมดแต่ว่าดันเล่นออกมาแล้วมันเป็นอย่างนั้นแค่นั้นเอง
ไอ้ปลาทองไอ้ปลาทองอย่าพูดว่ายอม ถ้านายไม่ได้ยอม
อ๋อ
ดูเป็นสายรุกไปนะเราอ่ะ
ครับเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ครับ
ครับ
เป็นไงเขามองว่าตัวนายเอกรุกมากไปเลยตัวเล็กตัวเล็กรุก
อะไรนะครับอ๋อเหรอ
เล็ก
รุกมาก
จริงเหรอแต่มันอาจจะด้วยภาพที่มันออกมาแต่จริงๆสายตาของอาจก็ไม่ยอมเหมือนกัน ใช่ครับใช่ใช่
คือเขาเล่น
ต้องดูต้องใช่ครับ
ครับ ครับ
แล้วทุกวันนี้สรุปเราใครโพยังไงทุกวันนี้ตกลง
เขาสลับโพไหม
เรื่องนี้เนี่ยผมให้ทุกคนตัดสินกันได้เลยครับ เพราะว่าพวกเราสองคนก็ยังตัดสินใจกันไม่ได้ยังทะเลาะกันอยู่ครับก็ให้มันเป็นไปตามที่มันจะเกิดขึ้นแหละครับ
ครับผม ครับผม
เราเป็นไอ้เต้าตัวใหญ่แต่ดูแบบ inner เวลาเล่นดูตัวเล็กนะ
ก็บางซีนผมก็ยอมเขาตัวเล็กบ้างเท่านั้นเองครับ
เออ
ยอมให้ก่อนครับ แต่ยอมมานานไปแล้วเนี่ย
ยอมเพราะบทหรือว่าสถานการณ์มันพาไป
ใจเย็นพี่ใจเย็น
อาจจะเป็นในเรื่องของตัวบทด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าตัวอักมันจะเป็นคนที่แบบไม่กล้าที่จะยอมรับตัวเองครับมันเลยทำให้คาเบ็ดนั้นมันอาจจะทำให้ดูตัวเล็กขึ้น เพราะว่าฉันชอบนายนะ แต่ว่าฉันก็แสดงออกไม่ได้หรอกไอ้คาเบ็ดตรงเนี้ยครับมันทำให้เราอาจจะดูตัวเล็กขึ้น ในขณะที่อายันเนี่ยเขาพุ่งตรงได้เลยว่าเขาชอบชัดเจน
ใช่ใช่ครับ
คู่ดูก็ไม่เบานะประกาศ
คุณก็ไม่ธรรมดา
กลับมา
ยังไงวะ
อ่ะกลับมากลับมา
เวลาแล้วเพื่อนยังไงวะ
แป๊บนึงพุ่ง energy ขึ้นก่อนแป๊บนึง
มา
เอา
มันหนักยังไงวะ
ครับผมคำถามอะไรนะครับ
เคมีจิ้นฟินก็ไม่เบาเราคู่เราเนี่ย
อ่า
เราไม่อยากน้อยหน้าคู่หนึ่งอยู่แล้วฮะ
ใช่ครับผม ยิ่ง EP 12 นี้ต้องบอกว่ายอมไม่ได้เลย
ยอมไม่ได้
ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้
อย่าพูดดิ
เอาเลย
เอาจริงกับผมเนี่ยไม่อยากมาดูไอ EP 12ที่โลก็เพราะว่าไอซีนนั่นแหละ
จริงเหรอ
เฮ้ยซีนไหนหรอ
มันขนาดไหนซีนนั้นมันขนาดไหน
spoil นิดนึง
เราจะบอกทำไมล่ะครับ
เหมือนไม่ใช่เหมือนเอาตัวเองมาเล่น
เอาเป็นว่าตอนนี้เขาบอกว่าเฮ้ยคาดมี EP 12เนี่ยเราดีใจมากแบบเฮ้ยโหได้ดูพร้อมเป็นแฟนทุกคนมานั่งนึกดูอีกทีเฮ้ย12
มันมีอะไรนะ
มันมีอะไรนะ
เรียกว่าสิ่งที่แฟนๆจะได้เห็นคือกำไร
โอ้โห ข้อมือเลยเอ้ย
ไม่ใช่
นั่นแน่ขอโทษขอโทษครับ
ลามไปถึงสร้อยคอ
สร้อยคอนี่
ฟินฟินรัดคอกันไปเลย
เออเป็นเรื่องคอ
เรียกว่าคือตั้งใจทำให้มันแบบสุดท้ายแล้วคือ มีเป็นการจุดลงเอยที่ดีเนาะมีความสุข
โอ้ไม่บอกครับ บอกได้ไง
อาจจะรัดคอตายก็ได้ฮะ
ไม่แน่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  อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
เราไม่อยากพูดหรอกมันจะมีความสุขเราพูดไม่ได้จริง
เนอะ
เราก็ไม่ได้อยากพูดด้วยมันจะทุกข์เราก็พูดไม่ได้จริง
เออแต่นี่พูดไม่หยุดเลย
น้อยน้อย
ครับผม
แต่ EP แล้วแล้วมาคุณก็บอกว่าคุณเป็นแฟนกันไปแล้วนะ
ไอ้นะครับ
EP ที่แล้วเอ้ย EP ที่ผ่านมาคุณบอกว่าคุณเป็นแฟนกันไปแล้วใช่ไหม
เป็นแฟนกันแล้วครับ
รู้ไหมเนี่ยรู้
ใช่ไงรู้
เคยดูไหมเนี่ย
รู้ก็ตอบว่าเป็นแฟนกันแล้วไง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ในความสัมพันธ์มันก็เป็นแฟนกันแล้ว
แต่ ยังว่านะครับ คนเราคบกันแต่งงานกันยังเลิกกันได้
เฮ้ย
ภาษาอะไรกับการเป็นแฟนกันฮะ
เฮ้ย
คบกันหนึ่ง EP
เฮ้ยไม่เป็นไรนะนาย
โอเค
มาเวเศร้าเฉยเลย
โอเคโอเค
ดึงดราม่าก็มี
ซะแล้ว
อะไรนะ
หักมุมซะแล้วครับ
โอเค
เอาว่ารอลุ้นกันดีกว่าครับ
ครับผม
ถ้าใครที่รู้สึกชื่นชอบแล้วก็อยากกลับไปรับชมอีกครั้งเนี่ยสามารถกลับไปรับชมได้ที่วิวครับ ก็ยังมีดูให้ดูย้อนหลังอยู่เสมอครับ
ครับผมแล้วก็จริงๆวันนี้ตอนจบแต่พวกเราก็ไม่ได้ไปไหนครับพวกเราก็ยังเนี่ยครับก็ยังเห็นหน้าอยู่ครับผมใช่ใช่ก็เนี่ยแหละครับอยู่สร้างรอยยิ้มให้
ยังอยู่
ครับผมก็ยังอยู่ให้ทุกอยู่สร้างรอยยิ้มให้ทุกคนต่อไปเรื่อยๆนี่แหละครับครับผม